สวัสดีค่ะ พาทุกคนเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำเมนูแกงเผ็ดเป็ดย่างกันนะคะทุกคน เป็นเมนูที่ไม่ได้ทำนานมากแล้วล่ะค่ะ ค่ะ เราก็มีน้ำตาลนะคะ น้ำปลา แล้วก็เครื่องแกงเผ็ดนะคะ แล้วแต่ปริมาณนะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากนะคะ เสร็จแล้วนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือเผ็ดย่างของเราค่ะ เผ็ดย่างนี้แช่แข็งเอาไว้นะคะ แล้วก็หัวกะทิค่ะ แล้วก็มะเขือเทศวันนี้ไม่มีมะเขือพวงนะคะ เพราะคนที่บ้านไม่ทานมะเขือพวงค่ะ สับปะรดกระป๋องค่ะ ใบโหระพานะคะ แล้วก็พริกขี้หนูซอยค่ะ มาค่ะทุกคนเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เอาน้ำมันนะคะ ใช้น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ลงไปผัดนะคะ เอาลงไปผัดกับเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเหมือนที่บอกนะคะ แล้วแต่ปริมาณเลยนะคะ วันนี้ก็ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ผัดเครื่องแกงของเราให้หอมเลยนะคะทุกคนใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเครื่องแกงของเราจะไหม้เนาะ ผัดค่ะ ผัด ผัด ผัดค่ะ ผัดให้เครื่องแกงของเราหอมกลุ่นเลยนะคะ เครื่องแกงของเราหอมกรุ่นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาผัดกับหัวกะทิกันนะคะ ผัดหัวกะทิของเราให้หอมให้เข้ากับเครื่องแกงเลยนะคะ ผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเติมหัวกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้เครื่องแกงกับหัวกะทิของเราเข้ากันดีค่ะ เริ่มเห็นความเข้มข้นของหัวกะทิกับเครื่องแกงของเราแล้วนะคะทุกคน ผัดค่ะ ผัดคนๆให้เครื่องแกงกับหัวกะทิเข้มข้นให้เข้ากันดีนะคะ พอเครื่องแกงของเรากับหัวกะทิเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เอาเผ็ดย่างของเราค่ะทุกคนลงไปผัดด้วยเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เอาเผ็ดย่างของเราลงไปผัดเพื่อความนัวค่ะทุกคน ผัดให้เผ็ดย่างของเรากับเครื่องแกงนะคะ เข้ากันให้ดีเลยค่ะ คนคนคนค่ะ ผัดผัดค่ะ คนคนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนค่ะ คนให้เผ็ดย่างกับหัวกะทิกับเครื่องแกงนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะทุกคนก็เอาหางกะทิค่ะ หางกะทิของเราลงไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนอีกนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ หอมมากเลยค่ะ เห็นความเข้มข้นนะคะของเครื่องแกงนะ เสร็จแล้วนะคะก็ใส่มะเขือเทศสองสีของเราลงไปนะคะ วันนี้มีสีเหลืองกับสีแดงนะคะ เราก็คนค่ะ คนให้มะเขือเทศของเราเข้ากันนะคะ ตามด้วยสับปะรดค่ะทุกคน สับปะรดกระป๋องของเราวันนี้หวานมากเลยค่ะ หวานนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ หอมมากเลยค่ะทุกคน มีสีสันขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใครมีน้ำตาลปี๊บยิ่งดีค่ะทุกคน แต่คนในต่างแดนไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ค่ะ หลังจากเติมน้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลานะคะ ปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะทุกคน ก็เอาพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูซอยที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วตามด้วยใบโหระพาหอมๆของเรานะคะ เอาโหระพาใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน คนให้ทุกอย่างเข้ากันดี เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงเผ็ดเป็ดย่างของเรา แกงออกมาได้สีสันน่าทานมากเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะทุกคน มาค่ะ เรามาทานแกงเผ็ดเป็ดย่างของเราด้วยกัน ทานกับข้าวก็ดี ทานกับขนมจีนก็อร่อยค่ะ เจอกันใหม่ในเมนูหน้า ดูแลสุขภาพ รักกันให้มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ